สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ามาจ้ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่องค์แรกจะเป็นสร้อยจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยนะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดแล้วก็มีรูปหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะตามภาพไปนะคะพี่นะคะองค์นี้นะคะพี่ขาสร้อยเส้นนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่ขานะคะตรงตะกรุดนะคะพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะตรงตะกรุดจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมมันจะมีขั้นตุ้มอยู่สองฝั่งละสองลูกหรือหนึ่งลูกแล้วแต่ ขั้น ขั้นระหว่างตะกรุดจ้ะพี่นะคะ นะคะ นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ยาวนะจ๊ะพี่จ๋ายาวอยู่ค่ะพี่ขาเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะตรงตะกรุดจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ตรงตะกรุดจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะตามภาพเลยค่ะพี่ขานะคะเส้นนี้นะคะพี่สร้อยเส้นนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะสวมคอนะคะพี่ตรงนี้พี่สามารถเอาออกหรือใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะพี่ขาหรือจะใส่หลายๆองค์รวมกันก็ได้ค่ะพี่แล้วแต่คุณลูกค้าศรัทธานะคะพี่ขานะคะเส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ เส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมอย่างที่เห็นตามภาพเลยนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจจ้ะพี่จ๋าพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าตรงด้ามตรงนี้จะเป็นไม้จ้ะ ตรงนี้จะเป็นไม้จ้ะพี่ส่วนตรงด้ามจะเป็นงาจ้ะ ตรงด้ามจะเป็นงาค่ะพี่ขาจะแกะเป็นหนุมานจ้ะพี่เล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ นะคะ เล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเป็นงานะคะพี่นะคะคุณลุงเจ้าของกล่องบอกว่าเป็นงานะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขานะคะสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะตรงปอกจะเป็นไม้ค่ะพี่ขาตรงปลายด้ามจะเป็นงาจ้ะตรงปลายด้ามจะเป็นงาตรงปอกจะเป็นไม้จ้ะอันนี้คือส่วนสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะอันนี้คือส่วนสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าอยู่ประมาณตรงกลางฝ่ามือนะจ๊ะอยู่ประมาณตรงกลางฝ่ามือจากคุณลูกค้าขานะคะตามภาพจ้ะพี่จ๋านะคะ อย่างที่เห็นกันเลยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นมีด เป็นมีดสาอ่าเป็นมีดอ่าเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมจ้ะ มีรอยจานเหมือนกันจ้ะพี่ความยาวก็พอๆกันกับเล่มเมื่อกี้จ้ะพี่จ๋านะคะแต่อันนี้จะเป็นจะอ่าจะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ ไม่เออเขาเรียกว่าอะไรนะมีดนะสักอย่างเอ๊ะลืมแล้วเมื่อกี้ที่อะไรนะ แป๊บนึง แข็งมากเลยค่ะพี่ เนี่ยค่ะ สภาพด้านในมีดก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอ่าปอกอ่าด้ามไม้จ้ะพี่ด้ามไม้จ้ะเนี่ยค่ะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมเป็นด้ามไม้อย่างที่เห็นเลยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะพกพาได้สะดวกสบายนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังจ้ะเป็นตะกรุดหนังเก่าๆไม่ทราบที่อยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดหนังดอกนี้เลื่อมพลาสติกแล้วนะคะพี่พร้อมใช้งานรับประกันน้ำไม่เข้ากับพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่จ๋าแหวนเชือกถักเก่าๆจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นแหวนเชือกถักเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะแหวนเชือกถักเก่าๆห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นลูกสะกดเนื้อเมกะพัดจ้ะไอเนื้อเมกะสิทธิ์มีรอยจานจ้ะพี่ มีลงทองหน่อยๆจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะของหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่อันนี้ก็ไม่รู้จ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ลูกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่กลมๆนี้นะคะพี่ขามีรอยลงทองนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋า เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงจ้ะเป็นเชือกถักเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะลวดลายสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพนะคะพี่องค์นี้ค่ะพี่ขาเบี้ยแก้นี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเบี้ยแก้หลวง อ่าหลวงปู่รอดวัดในโรงจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นอ่าหลวงพ่อเป่า จะเป็นเสือหลวงพ่อป่านจ้ะพี่สองคู่อย่างนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ เสือหลวงพ่อป่านจ้ะพี่จ๋าตามภาพนะคะพี่ข้างหลังจะเบอร์เบอร์นิดนึงมองยากนิดหน่อยนะคะพี่เพราะว่าพลาสติกมันขุ่นจ้ะพี่ด้านหน้าก็พอมองเห็นบ้างนะจ๊ะพี่นะคะจะเป็นเสือสองตัวจ้ะพี่จ๋าจะเป็นเสือหลวงพ่อจะเป็นเสือสองตัวจ้ะพี่นะคะตามภาพจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะสำหรับเสือหลวงพ่อป่านสองตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋าถ้าคำนวณคิดราคาคำนวณก็ตกตัวละหกร้อยบาทจ้ะคุ้มจ้ะพี่ไม่ต้องไปจ้างเขาเริ่มพลาสติกจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสลอดกอเชือกถักจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะสลอดกอนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะเป็นเชือกถักอย่างนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่รู้ที่จ้ะ เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอาชินราชจ้ะพี่ชินราชเลื่อมพลาสติกค่ะพี่เปิดหลังปิดหน้าจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะชินราชนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธชินราชจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อจันวัดบางมอนจ้ะ เป็นเหรียญพ่อจันวัดบางมอนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่จ้ะ เป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะส่วนองค์จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะคุณลูกค้าขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเพชรจ้ะพี่เป็นเกาะพะงันนะจ๊ะคุณลูกค้าเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะฝังตะกรุดตรงกลางแล้วก็ตรงหัวเข่าทั้งสองข้างจ้ะหกร้อยบาทจ้ะปิดตาฝังตะกรุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญชินราชจ้ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่ไม่ทราบที่จะเป็นเหรียญพระพุทธเหมือนกันจ้ะพี่ด้านหลังเขียนแต่อ่านไม่ออกจ้ะด้านหลังเขียนแต่อ่านไม่ออกค่ะพี่ขานะคะพยายามเพ่งตาแล้วค่ะพี่ขานะคะอ่านไม่ออกจริงๆจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพระพุทธจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ยไม่ทราบที่ห่วงเชื่อมวัดบ้านทวนจ้ะด้านหลังเขียนว่าวัดบ้านทวนนะจ๊ะคุณลูกค้าเป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณเก่าๆไม่รู้ที่องค์นี้นะคะพี่สวยงามมากจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่เจ็ดขอโทษจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทไปดูที่ใครเข้ามาดู น้องป่ะนะคะ เป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะนะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาเก่าลงรักอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่จับขอบมาเป็นไม้อย่างนี้นะคะพี่จับขอบมาเป็นไม้อย่างนี้ส่วนตัวแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะหกร้อยบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าๆหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อวงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เป็นหลวงพ่อวงนะจ๊ะพี่ด้านหลังก็มีรอยจานอย่างที่เห็นเลยนะคะคุณลูกค้านะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยมีรอยจานจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่มีรอยจานห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นเหรียญปู่สุขจ้ะมาในเรื่องพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะปู่สุขนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ปิดตาปู่โต๊ะจ้ะ เป็นปิดตาปู่โต๊ะนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะเลื่อมพลาสติกจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทมีแบบเลื่อมพลาสติกกับไม่เลื่อมพลาสติกนะคะถ้าคุณละคุณลูกค้าปิดแบบไหนก็บอกได้ค่ะเพราะราคามันไม่เหมือนกันค่ะพี่นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยเลื่อมพลาสติกหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าเลยจ้ะพี่ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ add ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าค่ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ